ยิ้ม ระวังระวังระวังร่มมันทิ่ม มันจะร่วงนะพี่ปันหมุนแรงเดี๋ยวมันจะรูด
จับเต็มคำนี้ไม่จับเรา จับดีๆสิ
พี่ปันไม่เล่นดิของกินไม่เล่นครับ
แกะที่หน่อย
ไป
I think I like when it rains. You told me to go to the light. And what it's like to feel your pain. Now I'm okay if you're alright.
พี่ปันไม่คุมหัวล่ะ พอให้เล่นแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่ไม่รักษากฎนะลูก
ลูกขอขอเล่นก่อนได้ไหมอะขอเล่นก่อน
พี่ปันไปตรงนู้นลูกไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นทางนู้น
ขอเล่นได้ไหมอ่ะ
อืม
พี่เล่นได้
แต่ไม่ถอดไม่ถอดหมวกครับ
ไม่ทำอ่ะแต่ ขอถอดหมดได้ไหมแต่ไม่ว่าแต่ไม่ได้ถอดเองหมดเนี่ย
อ่ะคุมหัวไว้
ทิ้งหัวไว้อ่ะ
อ่ะ มา เก็บอะไร
ถ้าไม่เก็บแล้วฟ้าจะผ่าไหม
เหรอ
ผ่าไหม
ไม่พา โหโคตรแรงโคตรแรงลมโคตรแรง น่ะ โอเคไหม ชอบไหม <laughs> ทำไมหนูทำหน้ากันล่ะลูก
จ้า
มันสุกร์ อืม เฮ้ยแป้ง เล่นอะไร อ่ะกระเป๋าพี่แป้งกระเป๋ามาเก็บใส่หมวก
ต้องแสดงงานอีกแล้วครับวันศุกร์ วันศุกร์น่าต้องไปดูก่อนนะ
อะไรลูก
วันศุกร์ไม่ต้องไปดูก่อนนะ
อะไรนะคะ
วันศุกร์ต้องไปดูก่อนนะ
ทำอะไรลูกหนูทำอะไร
แสดง
แสดงเหรอ กี่โมงเหมือน
ไม่รู้
หนูก็
เวลาเดิม
ไม่รู้เหมือนกัน
แสดง
หนูก็แสดงหนูแสดงที่ไหน
หนู หนูก็เป่าเมโลดี้
ฮะ
เป่าเมโลดี้
เป่าเมโลเดียนเป่าเป็นเหรอ
ไอโรดี้ น้องปอบเป็นบัณฑิต
ซ้อมเป่า
โอเคโอเคเดี๋ยววันศุกร์แม่ไปดู
หนูว่าสนุกวันที่สิบเก้า
เก้าเราไม่อยู่นะ
ไอ้เพื่อนสิบหก
เออสิบเก้าเราไม่อยู่นะ
สิบเก้าไปไหน
เอาไหม ขอขอขอเพิ่มแก้วหนึ่ง
ยืนนิ่งๆค่ะ
อ๋อไม่ออกมาแล้ว
หืม อืมเยอะแยะมากมาย
โอ้ ย
ว้าว
อืม
อันนี้ไปเสร็จ
อืมคางเป็นชั้นๆ สองร้อยห้าสิบให้มันมีก่อน
จึงจึงจึง
โอเค
ถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวกูจะเลือกเอาไง
เออ ก็ดี ก็ดีนะ ไอ้ตรงกลางเป็นเกาะอะไรวะชายเขาเอาไว้ทำอะไรตรงกลาง นั่นน่ะ อ๋อยอปลาเขาอะเนาะ
เอาไหมล่ะเอาบ้างไหม
อืม อืมขี้เกียจเข็นรถรถกูหนัก
ก็เขียนไปข้างหน้าหน่อยนึงก็มุมได้แล้ว
ขี้เกียจเข็นรถรถกูรถกูหนัก อือหือ
ใช้ได้เนาะ
อืม
โอ้โหสวยเนี่ยอย่างนี้ปึ๊บ
ได้หมดอ่ะ เข้าไปเลยรอใช้ใช้ใช้ฉายเข้ามาด้วยเองสวยเลย ฉายถอยเลย
หาเหลี่ยมมันใช่ไหม แล้วคราวนี้เราต้องมีอะไรอ่ะ
วันนี้มาสามยี่ห้อเลยเว้ยเฮ้ย